อยู่กับช่องหนูนาปัญญาฟาร์มนะครับ วันนี้ก็ จะมาแนะนำนะครับเนาะวิธีการนะครับ สังเกตว่าหนูนะครับ ท้องนะครับ เราควรที่จะ ดูอย่างไรนะครับเนาะแล้วก็ สังเกตยังไงนะครับเนาะ
ดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของหนูนาปัญญาฟาร์ม กดไลค์ให้ด้วยนะครับ
เนาะมันก็มีหลากหลายวิธีนะครับผมก็ อย่างเช่นก็อาจจะเป็น เอา จับหนูดูนะครับ ถ้าใครจับได้นะครับเนาะ จับได้ก็จับดูนะครับว่าหนูท้องเป็นยังไงนะครับเนาะ หนูท้องเป็นยังไงนะครับผมแล้วก็ จับหนูนะครับดูนมนะครับเนาะ คนที่จับได้นะครับก็คือการสังเกตวิธี หนูท้องนะครับ นมเขาเนี่ยจะขึ้นเป็นเม็ดข้าวสารนะครับเนาะเป็นเม็ดข้าวสารนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นหนูสาวเนี่ย จะดูง่ายนะครับ หนูสาวจะดูง่ายนะครับผมเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นหนูที่เคยออกลูกมาแล้วนะครับแล้วก็จะมาดูอีกทีนะครับ คือ ถ้าหนูเคยออกลูกมาแล้วเนี่ย บางทีก็มองเห็นนมนะครับเนาะแต่ว่าถ้าหนูสาวเนี่ยยังไม่เคยตั้งท้องจะมองไม่ค่อยเห็นนมนะครับ แต่ว่าถ้าหนูเคยออกลูกมาแล้วนะครับ เราก็ มันจะเห็นนมแต่ว่ายังไม่ขึ้นเป็นเม็ดข้าวสารนะครับ แต่ว่าถ้าหนูท้องนะครับ มันจะขึ้นเป็นเม็ดข้าวสารนะครับ คือจะออกค่อยๆเห็นขาวมาเรื่อยๆนะครับ จน เต่งเหมือนเม็ดข้าวสารขุ่นเหมือนเม็ดข้าวสารเลยนะครับ สีขาวๆนะครับ แสดงว่านั่นคือท้องนะครับเนาะ แล้วก็ วิธีการต่อมานะครับ ในการสังเกตนะครับว่า หนูท้องหรือไม่ท้องนะครับ ในกรณีที่ จับหนูไม่ได้นะครับ จับหนูไม่ได้นะครับ จะทำยังไงนะครับว่า จับหนูได้หรือเปล่านะครับเนาะ บางท่านก็จับหนูยังไม่ได้นะครับ ก็ ใช้วิธี ในการสังเกตตัวหนูและกันนะครับเนาะ ก็คือ ผมเนี่ยจะสังเกตหนูว่า หนูเนี่ย เราเลี้ยงอาหารตามปกติอยู่แล้วถูกไหมครับ แต่หนูเนี่ยตัวเมียเนี่ยมันอ้วนผิดปกติ นะครับ เนาะอ้วนผิดปกตินะครับ แล้ว อาการดุนะครับ ผิดปกติ นะครับ ที่ว่า มันอ้วนผิดปกติแล้วก็ดุผิดปกตินะครับ เนี่ยฮะลักษณะว่าที่เราดูนะครับแล้วที่พลาดไม่ได้เลยนะครับก็คือ เราต้องจดวันที่ไว้นะครับ คือหนูเนี่ย ในการ ระยะในการผสมพันธุ์ตั้งท้องเนี่ย มันก็อยู่ที่ 25-30 วันนะครับเขาจะออกลูกนับตั้งแต่วันแรกนะครับสมมุติว่าเราจับลงวันที่1นะครับลงวันที่1เนี่ย เราจดไว้นะครับถึงวันที่20นะครับหรือ30เนี่ยมันใกล้เคียงถ้าหนูผสมพันธุ์กันติดนะครับเนาะ เราก็สังเกตว่าหนูเนี่ยอ้วนผิดปกติไหมนะครับเนาะ มันเป็นลักษณะยังไงนะครับผมนะครับ มันดุเกินไปไหมมัน ว่าเราเปิดบ่อมาเนี่ย ปกติหนูจะไม่ค่อยกลัวเราเท่าไหร่นะครับอาจจะเกิดระแวงเกิดขึ้นนะครับระแวงเกิดขึ้นนะครับเนาะ ระแวงเกิดขึ้นนะครับ ขนพองอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็ต้องสังเกตดูนะครับผมเนาะ อันนี้เดี๋ยว จะพาไปดูหนูที่ ตั้งท้องอยู่เนาะแต่หนูบางตัวก็อาจจะ ไม่เหมือนกันนะครับอาจจะไม่เหมือนกันนะครับอาจจะ ไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่า นิสัยแต่ละตัวหนูไม่เหมือนกันนะครับเราก็ ในการสังเกตที่ถ้าเราจับหนูไม่ได้นะครับก็ อย่างเป็นเช่นตัวนี้นะครับ เนี่ยฮะ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ ดูลักษณะนะครับของหนูนะครับ มันจะอ้วนนะครับมันจะอ้วนผิดปกตินะครับผม เนาะอ้วนผิดปกติ นะครับแล้วก็ ใหญ่ผิดปกตินะครับ เนาะเนี่ยดูการสังเกตนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวเมียนะครับ ส่วนตัวล่างจะเป็นตัวผู้นะครับ เนี่ยครับตัวเมียนี้จะเป็น2ตัวนี้นะครับผม นี่ฮะก็เป็นในการสังเกตนะครับถ้าท่านใดที่จับหนูไม่ได้นะครับเนาะก็คือ ต้องสังเกตดูนะครับผม ก็คือ เราเนี่ยต้องจดวันที่ไว้ก่อนเลยวันแรกนะครับ หนึ่งก็คือเรายึดจากวันที่ไว้ก่อน นะครับ ตั้งแต่วันที่1ถึง30เนี่ย นะครับหรือวันที่1ถึงวันที่5เนี่ยเราสังเกตว่าหนูท้องหรือไม่ท้องนะครับเนาะ แต่ว่าถ้าท่านใดที่ทำแยกคลอดแล้วถ้าดูหนูยังไม่เป็นนี่ก็กรณียากอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ถ้าผสมอย่างผมเนี่ย2 ต่อ 1เนี่ยครับผมไม่ได้จับแยกเนาะ ก็ปล่อยอยู่ด้วยกันบ้างบางทีก็แยกตัวผู้บ้างนะครับหลังจากหนูออกลูกแล้วนะครับเนาะ ก็นี่วิธีแบบ พื้นๆนะครับที่ว่าสังเกตหนู นะครับว่าหนูท้องหรือเปล่านะครับ1วันที่นะครับสำคัญวันที่นะครับจดวันที่ไว้ นะครับแล้วก็ วันที่20 ถึง 25เราต้องสังเกตดูว่า หนูเนี่ยมันอ้วนผิดปกติไหมนะครับอ้วนผิดปกติหรือเปล่านะครับผม เนาะ อย่างเช่นตัวนี้เห็นไหมฮะ ถ้าหนูเนี่ยถ้าท้องแก่นะครับ ถ้าท้องแก่จากหนูที่ วิ่งเปียวๆนะครับ เขาจะเหมือนแบบ เนี่ยฮะ ลองสังเกตนะครับ เขาจะไม่ค่อยไปไหนเลยฮะเขาจะนอนอยู่กับที่นะครับท้องแก่แล้วเนาะ เนี่ยฮะ อย่างเขาจะระแวงนะครับขู่นะครับบางทีเนาะ นี่แต่ถ้าเป็นหนูเชื่องมันก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเนาะเขาก็จะไม่ค่อยระแวงเราจะไม่กลัวเรานะครับแต่ว่าถ้าหนูไม่เชื่องเนี่ยฮะเขาจะไม่ค่อยไปไหนฮะเนาะจากหนู นะครับผม แล้วก็จะมาดูบ่อเมื่อกี้ใหม่นะครับ นี่ดูบ่อเมื่อกี้ใหม่นะครับไอตัวนี้เนาะนี่ นะครับแล้วก็ลองสังเกตดูนะครับเนาะ คือการสังเกตหนูเบื้องต้นนะครับเนาะ การสังเกตหนูเบื้องต้นว่าการสังเกตหนูท้องว่า ดูแบบไหนเนาะ นะครับก็ อันนี้ก็พามา ดูนะครับนี่ เนี่ยตื่น ก็สังเกตเบื้องต้น นี่ไอตัวนี้ก็ นี่ครับ นิ่งเลยไอตัวนี้ก็ท้องแก่แล้วนะครับท้องแก่แล้วนะครับผม ก็ สังเกต แบบนี้ดูนะครับเนาะก็ลอง สังเกตหนูดูอยู่ทุกวันนะครับ เพราะว่าผมจะเปิดเลี้ยงหนูทุกวันนะครับเนาะ ก็นะครับสำหรับคลิปนี้เนาะผมก็มา แนะนำนะครับในการ สังเกตหนูท้องนะครับเนาะยังไงก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับกับช่องหนูนาปัญญาฟาร์ม นะครับสำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ